สวัสดีครั
สวัสดีคร
บขอัต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากนะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะนี่เลยคุณผู้ชมนะสเปรย์สเปรย์กำจัดเชื้อแบคทีเรียและก็ป้องกันคุณจากเชื้อแบคทีเรียสารพัดเชื้อเลยทีเดียวนะฮะ
บ เมื่อมันกันป่า ครับ
นั่นคือสเปรย์นาโนฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะ ARMOR แอทนั่นเองคุณผู้ชมนะพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้สามสิบวันนะฮะไม่ว่าคุณจะพ่นในบ้านในรถนะฮะหรือว่าพ่นในห้องน้ำสาธารณะแล้วก่อนที่จะใช้เนี่ยคุณพ่นไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอยู่ในมันอยู่มากในห้องน้ำสาธารณะแล้วก็ในลิฟต์นะฮะ
อืม
เราพ่นแล้วก็เช็ดไม่ใช่เช็ดตัวเรานะเช็ดผลิตภัณฑ์ที่เราต้องไปสัมผัสนะฮะตัวนี้จะช่วยดูแลเขาเรียกความสะอาดให้กับคุณวันนี้มาแล้วคุณผู้ชม ARMOR แอทพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับโปรเมษาศาสตร์ความรักนะครับซื้ออาร์มาเอขนาด หกสิบมิลลิลิตร ครับสามขวดนะฮะราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับและเราจะแถมแบบ refill ไปครับสามแท่งอีกโปรหนึ่งสุดคุ้มครับซื้ออาร์มาเอขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับขวดใหญ่เลยสามขวดก็จ่ายเพียงราคาพิเศษ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจะแถมฟรีแท่ง refill ไปสามแท่งและอาร์มาเอขนาด หกสิบมิลลิลิตร ฟรีไปอีกสองขวดนะฮะสนใจรีบโทรคุณผู้ชมครับกับ ARMOR8 นะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หกครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หกนะจ๊ะ
อ่ะค่ะมีอะไรอัปเดตบ้าง
เราไปดูเรื่องของ LGBTQ บ้างคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เราจะพูดเก้าคนดัง
ทำไมอ่ะ
LGBTQ
ฮะ
ตัวแทนของความหลากหลายทางเพศที่อยู่ใน
ฮะ
วงการบันเทิง
ฮะ
เต๋าทีวีพูลอย่างงี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เป็นเหรอ
พี่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงแท้
อ๋อเป็นผู้หญิงเหรอ มีกีเอ
มีกี กี่ใหญ่
อ เดี๋ยวนะชอบกีใหญ่
อ่ะต่อที่จะพูดเลย
อ่าคนแรกเลยครับคุณเขื่อนภัทรดนัยนะฮะหรือว่าคุณเขื่อน
อ่า
เคโอติก อ่าอันนี้รู้จักกันดีนะครับที่ไร้ข้อจำกัดเรื่องการแต่งตัวเป็นถือว่าต้องยอมรับว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นยูนิเซ็กนะฮะ
โอ้โห ยูนิแซก
ใน ไอจี
ไม่ใช่ยูนิคอร์นนะคะ
ยูนิเซ็ก
ยูนิแซก
ถ้ายูนิคอร์นต้องเป็นลูกสาวแม่ในมิแกนนุ่นนะฮะแต่งตัวชุดยูนิคอร์นยูนิคอร์นมานะฮะ
ค่ะ
ต่อไปคุณวูดดี้ครับคุณวูดดี้นะคนนี้ก็เป็นพิธีกรชื่อดังเป็นตัวแทนของ LGBTQ ที่มีชีวิตกว่า สามสิบ ปีของเขาในการที่บอกว่าโกหกตัวเองก่อนขึ้นเวทีประกาศว่าผมเนี่ยเป็นเกย์แล้วก็ไปสนับสนุนพรบคู่ชีวิตนะฮะ
ขึ้นโปรโมทแล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะต่อไปอีกคนหนึ่งคือปันปันหน้าประเสริฐนะครับพิธีกรแล้วก็ไอคอนสุดเปรี้ยวหนึ่งในผู้ที่เคยทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักคำว่า
ฮะ
drag queen นะฮะ
อ่าฮะ
นี่คนนี้เลยนะครับและอีกคนหนึ่งครับเทยเที่ยวไทยนะฮะอ้าวเทยเที่ยวไทยนี่มายังไงนะเทยเที่ยวไทยก็คือกลุ่มพิธีกรทั้งไม่เป็นพี่ก๊อตจีพี่ปอมแปมพี่ก๊อฟนะฮะหรือว่าเป็นพี่เจนนี่ปาหนันอันนี้แน่นอนว่าเขาแสดงตัวชัดเจนอยู่แล้วนะสนับสนุนเต็มที่นะอู้ฝาหลองนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับคุณหมอหมอเจี๊ยบของเราครับหมอเจี๊ยบลานานะฮะเป็นทั้งคุณหมอ
อ่า อ่า น้องๆค่ะ ค่ะ ฮะ ก้องธรณิน
อะ
ก้องธรณินหมอเจี๊ยบและละนาก้องธรณิน
ทำไม คู่กัน
นามสกุลเขาเออคู่กันอะไรนามสกุลเขา
อ๋อเหรอ นั่นแหละแล้วก็เป็นนักแสดงเป็นเป็นนางสาวไทยด้วยใช่ไหมแม่ตอนปีสี่เก้า
นางสาวไทย ใช่ค่ะนะคะ
อืมนะแล้วก็ตอนนี้ก็แน่นอนว่าสลับเป็นสาวหล่อแล้ว มีแฟนด้วยนะครับต่อไปครับอีกคนหนึ่งครับเป็นลูกสาวคุณแม่หรือเปล่าคุณปอยตรีชฎานะฮะ
ใครอ่ะ ลูกสาว
คุณปอยก็เป็นสาวข้ามเพศที่ก็ได้รับตำแหน่งด้วยในการประกวดมิสทิฟฟานี่นะครับเป็นมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สด้วยนะฮะตอนปี สี่เจ็ด แล้วก็โกอินเตอร์เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของประเทศจีนแล้วก็ฮ่องกงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ไม่ง่ายเลยที่ทำให้สังคมยอมรับนะฮะตนก็บอกว่าเป็นที่นู่นตอนแรกก็ไม่มีใครรู้ว่าตนเป็นสาวประเภทสองแต่เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละด้วยความฝีมือและความเก่งของเธอเนี่ยนะฮะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็
ฮะ
LGBTQ ทั้งหลายทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนหนึ่งครับคุณรัศมีแขครับคุณรัศมีแขนี่ก็แน่นอนว่าเป็นนักแสดงและเป็นพิธีกรอารมณ์ดีนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเธอก็มีแฟนด้วยนะครับเป็นชาวสวีเดนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งคุณโซฟี่อาประสอสิรินะฮะก็เป็นน้องสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มชินชินวุฒินะครับคนนี้ก็ปริยาความสามารถในการเต้นก็ไม่แพ้พี่ชายเลยมีคนติดตามใน
อืม ฮะ
Instargram ในแอป TikTok เนี่ยมากมายครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ให้ความสนใจคือสาวโซฟี่เนี่ยอธิบายถึงเรื่องของรสนิยมทางเพศว่าเธอนั้นเนี่ยไม่ได้ชอบแค่เพศชายนะ
ฮะ นะฮะ
เธอเนี่ยรักได้ทุกเพศเลยจริงๆนะฮะและซึ่งเธอยังใส่คำว่า
ค่ะ
queer นะฮะซึ่ง queer เนี่ยก็ไว้ในโปรไฟล์ของเธอด้วยคือ LGBTQ คือ queer นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งครับคุณแตงกวาจิราพรอดีตภรรยาของคุณเอพศินนะฮะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับชาวเน็ตอ่าแน่นอนว่าไปตลัดผมยาวและแต่เป็นคุณแม่ด้วยใช่ไหมคุณแม่
อืมหล่อเชียว อืม
เอ่อก็ประกาศตัวว่าเป็น queer เหมือนกันเพศทางเลือกหนึ่งในกลุ่มของ LGBTQ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะยุคนี้เป็นยุคที่นะแม่
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน
อ่า
นะคะเราก็อยู่ในยุคของการที่เราจะต้องอยู่ให้ได้นะฮะแล้วก็มีความสุขกับเพศที่เราเป็นนะเพศสภาพที่เราเป็นนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะสำหรับช่วงนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้
ช่วงนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามีต่อด้วยเช่นเดียวกันต้องขอขอบคุณนะสเปรย์นาโนฆ่าเชื้อแบคทีเรียอาร์เมเอกวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ
ครับ เอาจัดไปเลยครับโปรเมษาศาสตร์ความรักนะฮะซื้ออาม่าขนาด หกสิบมิลลิลิตร คุณผู้ชมครับสามขวดราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเดี๋ยวจะแถมฟรีนะครับขนาด refill ไปสามแท่งเลยนะครับ
ฮะ
ส่วนซื้ออาม่าขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามขวดครับปกติเนี่ยราคาใน เจ็ดพัน กว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมนะเราให้ราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มในวันนี้คือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ฮะ
และแถมฟรีแท่ง refill ไปอีกสามแท่งรวมถึงอาม่าขนาด หกสิบมิลลิลิตร ครับไปอีกสองขวดฟรีๆเลยใครสนใจกับอาม่าโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์
ฮะ
สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หกกับอาม่านะครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
พักครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ